เอา เซาจ่มเรื่องงานออนไลน์ก่อนเนาะ <laughs> จ่มไปมันก็สิมีประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะ เซาจ่มเรื่องงานออนไลน์ก่อน เอา คันมันได้มันสิได้เองมันดอกเนาะ มื้อใดที่ผมพร้อม มื้อใดที่ผม อันนี้ผมก็สิเสนอต่อไป ตอนนี้ผมเองก็มีความย้านคือกัน ผมมีความย้าน ย้านหยังที่ผมบ่กล้านำเสนอตรงๆ ผมย้านผิดกฎต่างๆ ย้านผิดกฎเฟซบุ๊ก ย้านผิดกฎติ๊กต็อก ย้านผิดกฎหมงกฎหมายหยังไปพุ้นล่ะ เอา เซาเว้าซะเนาะ บ่มีประโยชน์ดอก มาเบิ่งปลา เอา เขาบอกว่าปลาจีนนี่มันก้างบ่ค่อยหลาย มันก้างบ่ค่อยหลาย แต่เบิ่งมันสิเป็นจั่งใด เบิ่งก่อน หั่นวิธีใด วิธีนี้เนาะ ผมบ่แม่นไอ้คนจั่งซี้แหล้วเนาะ โอ้ เป็นจั่งใด มีตับพร้อมบ่ มีตับพร้อมบ่ โอ้ ไข่พร้อม มันไข่บ่นี่ โอ้ ไข่พี่น้อง ไข่ ไข่ ปลาแม่ไข่ ปลาแม่ไข่ เออ พุ้นน่ะ ปลาจีนแม่ไข่ ตอนแรกนึกว่าตับ ไข่แล้วพุ้นน่ะ ไข่ ไข่เด้อนี่เด้อ ไข่เด้อ ไข่ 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 บ่แม่นตับ ป๊าด ไข่บักใหญ่เติบ ได้กินปลาแม่ไข่บ่นี่ เพี้ยเป็นจั่งใด มีขี้หลายบ่ โอ้ แตกแล้วเนาะ แตกแล้วเนาะ เพี้ยแตกแล้วเนาะ มีหยังแตกเนาะ ขมๆ บ่เนาะ บ่แม่นพ่อครัว บ่แม่นพ่อครัวหัวปลา <laughs> บ่แม่นพ่อครัวนี่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่ค่อยเป็นดอกเด้อ อาศัยว่า โอ้ ย้านบีมันแตก เอาบีออกก่อน อุ้ย แตกจ้อย อุ้ย แตกจ้อย ขมซะเนาะ นี่พี่น้อง บี ผมใส่บีมันเลยนี่ แตกแล้ว เขียวงงเลย ขมซะเนาะ ถิ่มก่อน เอาถิ่มไว้ปลาก่อน ถิ่มปลามัน เพิ่นบอกว่ามันบ่ค่อยมีก้าง สิแม่นนะครับนี่ บ่ค่อยมีก้าง